ทุกคนจะบอกว่าฉันได้รับการโหวตจากผู้ชายเกาหลีแล้ว ปรบมือค่ะ จากที่เราอะมาเกาหลีบ่อยมาก แต่ว่ามันไม่มีแกลบช่วงที่เราสามารถจะไปเดทกับผู้ชายได้จริงๆ เพราะว่า เมื่อก่อนเป็นคนเรียบร้อย แต่ว่าวันนี้ฉันเปิดใจแล้ว ฉันไปเจอเขาที่ S2O ทุกคน สูงมาก เป็นนายแบบที่นี่นะคะ แล้วก็ในที่สุดเขาก็ขอฉันเดทเย้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะเปิดประสบการณ์ใหม่ ฉันจะพาเธอเกาะติดไปเดทกับฉัน ไปเดทกับผู้ชายเกาหลีจ้า ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย เราต้องแต่งหน้าก่อนสาว พอไปหน้าเนี้ยเขาวิ่งค่ะ เขาวิ่งแล้วค่ะ run ตื้อเดินตื้อตื้อ
เอางี้อีนุ่นเดทเสร็จแล้วผู้ชายเป็นของหนูต่อได้ไหมล่ะ อ๋อไม่ได้จบเข้าใจละ
สมบัติผัดกระชมหรอ ซึ่งวันนี้นะคะนู่นอะไม่ได้แพลนอะไรเลยว่าจะไปไหนทำอะไร แต่ว่าแดดร้อนมากแล้วฝนตกงงไหม แดดร้อนแต่ฝนตกตกหนักไม่ไหวขาด feel สุดๆนึกออกปะวันเดทตื่นมาท้องฟ้าสดใสโอ้ยแดดลืมตามาโครม หน้าร้อนหรือเปล่านะซีนไม่ต้องมา กลับไปก่อน โอเค ไม่เป็นไร สู้อยู่ละ ผู้ชายนะวันนี้คือวันนี้ แต่งหน้าด้วยความสดใส มันต้องเป็นลางดีแน่ๆเลย ที่ฝนตกในวันที่ฉันมีเดทแรก แต่งหน้าติดดีมากช่วงเนี้ย คือแบบทาสีไหนทาตรงไหนได้ตรงนั้นเป๊ะเวอร์ ขนาดไป H2O แบบแต่งหน้ายังติดอะแบบทนสุดๆ ทุกคนวันนี้เราจะไปเดทกับผู้ชายเกาหลีใช่ปะแล้วผู้ชายเกาหลีคือผิวดีมาก เราต้องโดบคอลลาเจนไปก่อนเลยจ้า คอลิน่าพลัสนะ นี่ก็คือจะเป็นชงดื่มนะคะ สีฟ้าแบบนี้ เข้ากับแบบ summer ซัมอะไร นี่ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเวลาเราทานเข้าไปใช่ปะช่วงเนี้ยเกาหลีเป็นหน้าร้อนแล้วแบบแดดแรงมากๆนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ พร้อมสู้กับแสงแดดทุกคน แล้วผิวของเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรงไปดื่มน้ำสีฟ้ากลิ่น blue cocktail เหมาะสำหรับ summer สุดๆ หอมอร่อยมาก ไม่คาวเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ดื่มแล้วไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลด้วย จริงๆแล้วอะคอลลาเจนเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพดีมากๆ ตอนที่เราดื่มตอนท้องว่างนะ ตัวเนี้ยตื่นมาสามารถดื่มได้เลย1ซองนะคะ ซึ่งตอนนี้ท้องงุ่นว่างไงยังไม่ได้กินเลยเลย รอไปกินกับ
ถ้าเกิดไม่ได้ก็พี่สาวท้องไปกินอะไร
ผู้ชาย
โอ้ย
อุ๊ยแล้วเธอล่ะกินอะไร
ร้านข้างๆแล้วกันหนูไม่มีผู้ชาย
ไม่มีเดี๋ยวฉันจะคอยดูค่ะไม่มี ทุกคนเรานัดเขาที่ล็อบบี้นะคะเรากำลังจะไปเจอเขาที่ล็อบบี้ ตื่นเต้นมากแก
눈이랑 같이
ขอสวัสดี
Yeah.
อันนี้คือดอกชังมินนะคะคือมันมีความหมายว่า nice to meet you หรือว่าแบบlucky นะแต่ว่าถุงอะ you
눈,
guess how old am I?
28, 28,
No.
20,
27? 근데 이게
No. I'm 32.
22? 진짜?
32. So how old are you?
27. I'm 27.
Oh. คือเดี๋ยวเขาอะจะพาเราไปห้างเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะไปไทม์สแควร์นู่นไม่เคยไปเลยทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นห้างใหญ่มากๆนะคะก็เดี๋ยวให้มินซอกพาไป
Yeah, สวัสดีครับ
Can you date, have you ever date with Thai girl before?
Oh, no, no, no. I haven't ever been to, yeah, I have never been.
No, never. Oh เขาไม่เคยไปไทยนะคะแล้วก็ไม่เคยเดทกับสาวไทยด้วย
คนแรกเลย
I want to go Thailand.
Thai girl first date
Oh, oh.
ยังไงล่ะ
Oh, what's
เธอเขาขาวมากค่ะคอลีน่าพัดต้องเข้าแล้วฉันต้องกินเพิ่มค่ะ
เอาไงพี่สาวสู้ ปะ
What do you mean?
อยู่นุ่มมากค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายที่นี่นะคะเวลาไปเดทเนี่ยเขาจะแบบคุยกันยิ่งแบบมี conversation กันยิ่งแบบดีแบบเข้าใจกันอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราไปห้างกับมินซอกนะคะเดี๋ยวเรา talk กัน <laughs> คุยกันให้มันรู้เรื่องรู้ราว ครั้งแรกเลยจ้าที่มาเดทแบบ ฝนตกหนักโคตร น้อยละ เขาบอกว่าเขาจะเรียกเราว่าหนูน่าแล้วเราต้องเรียกเขาว่า
동 생,
ตงเซงตงเซง
남동생,
แปลว่า
นำตงเซงแปลว่าwhat I say
younger brother, younger brother, yeah.
younger brother อ๋อนำตงเซงสูงมากเลยอ่ะยืนข้างเขาไม่ได้ อ่ะ
Oh, it is.
สูงสุดๆสูงมาก วันนี้ผู้ชายพามากินบูโกกิเพราะว่าเราบอกว่าเราชอบกินอาหารเกาหลีกินได้ทุกอย่างเขาก็เลยให้เลือกระหว่างบูโกกิกับอะไรไม่รู้อย่างเนี่ยฉันไม่เคยกินฉันก็โอเค safe safe ก็คือบูโกกินะคะเป็นแบบข้าวยำเกาหลีแล้วก็มีเป็นแบบเหมือนหมูย่างเนื้อย่างอะไรอย่างนี้ซะหน่อย
ก็คือมีหลากหลาย
หลากหลาย What do you like to eat the most in here?
อุ๊ย
Yeah.
君の虜になってしまえばきっと。
จบเขาซื้อเราแล้ว
Wow. Yeah.
I can eat a lot.
Okay. 좋아, 좋아.
This called bulgogi.
แต่ผู้ชายเกาหลีเขา take care ดีนะเทน้ำให้ทุกคนเลยอ่ะ
เขา take care ดีมากแม่อันนี้หนู confirm
แล้วเขาเอาน้ำไปไว้ตรงนู้นเลยแบบเทให้ทุกคนอ๋อ
ไม่ให้จับ
불고기.
감사합니다
How about? Good? Nice.
อร่อย How to say delicious in Korea?
야, 맛있다.
อ๋อ
맛있다.
맛있다
อร่อย อร่อย Right?
음.
맛있다
อร่อย
อร่อย
เย
อร่อย
Yeah.
Why you know that?
Oh, I learned
ไทย
yesterday. Yes.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
나 민서,
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จั
ดีที่ได้รู้จัก
ก
Yeah.
그게 뭐 야?
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
아,
Is right? Yeah.
Yeah, it's correct.
Okay.
You should to learn one more word. แฟนผม
Ben,
ผม
Ben home,
คนไทยครับ
home cry club,
คนไทย
home cry
ครับ
club,
แฟนผมคนไทยครับ
Ben home home cry club.
น่ารัก
จบละจบละ You know what I say?
What's mean? I don't know. I don't know. I don't know.
My girlfriend is Thai.
아.
Wow.
밴 홈 콩 카이 파. 파? Is it right?
สรุป
Yeah.
Almost.
Okay.
Almost.
I try.
Okay. Easy, easy one. ผมรักคุณ
Yeah.
Home raccoon.
What does it mean?
I know.
I love you.
I love you.
I love you. I love you.
From Raccoon. From Raccoon.
ผมรักคุณ คุณ is mean you.
We tried to go to Bangkok.
I want to.
Yeah.
I want to.
You should come.
Really, really.
I can buy your ticket.
<laughs>
You not.
สายเปย์อยู่แล้ว
어.
ตอนนี้กินอะไรก็อร่อยหมด เพราะกินกับผู้ชาย
무슨 맛일까?
เขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเห็นเราที่ S2O เพราะว่ากลุ่มเขาว่าสูงหมดเลยแบบเป็นนายแบบหมดเลย
สูง
แล้วก็คือเห็นกลุ่มพวกเราอ่ะ เพราะว่าเยแซนก็สูง แล้วก็คือก็เลยดูกลุ่มพวกเราแล้วก็เจอ
ชุดหนู
음,
เออคนสูงมันดีอย่างนี้นี่เอง
음.
ฉันก็ยืนเตี้ยไปสิพรหมลิขิตสุดๆ
<sighs>
อ้าว
야
สาวรู้เสียว
ทุกคนมินซอกเขารู้จักแบบศิลปินไทยที่แบบมาเดบิวต์ที่เกาหลีหมดเลย
음. 다 말해줘. 방금 말했던 거.
ลิซ่า
ลิซ่าแบมแบมนิคุน and มินนี่
อ้าว very good very good <laughs> ทุกคนคือแต่งหน้าติดทนมาก เพราะว่าแบบเรากินคอลลาเจนประจำไง
먹어.
รูขุมขนมันแบบน้อยมากเลยนะ จริงๆอะแสงเนี้ยคือผีสุดๆนะ มันลงหัว แล้วแต่งหน้าแบบดีมากคือปัดตรงไหนคืออยู่ตรงนั้นเลยคือถ้าสมมติว่าเราทากันแดดวันเนี้ยฝนมันตกอะกันแดดก็หลุดนะ
네, 감 사합니 다. 이렇게 하나 또 사. 여 기도 있어?
แต่เรากินตัวเนี้ยคอลิน่าพลัสนะคะ ไม่ต้องทากันแดดก็ได้ เพราะว่าเรากินคอลิน่าพลัสไง ผิวแข็งแรงอยู่แล้ว กันแดดหลุดก็ไม่เป็นไรจ้ะ เชิด
Eat with rice.
จ้า
Think is soju.
อ่าอ๋อโอเค
짠.
จ้า
아,
ทุกคนสรุปว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาจะพาเราไปกินโซจูเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังดินเนอร์ไปกินโซจูได้แต่ว่าคนไทยเข้าใจผิดว่าโซจูที่ใส่ในเบียร์เขาเรียกว่าโซจู bomb จริงๆแล้วเขาเรียกว่า
소맥, 소맥,
โซเมกโซเมก
소맥, 소맥.
โซเมกเพราะว่าโซจู bomb เนี่ยมันหมายความว่าโซจูอ่ะเอาไปใส่อะไรก็ได้ก็คือเอาไปใส่กับโค้กเอาไปใส่กับสไปซ์เอาไปใส่กับอะไรก็เรียกว่าโซจู bomb แต่ว่าถ้าเบียร์กับโซจูเรียกว่าโซเมกเท่านั้นเพราะฉะนั้นครั้งหน้าถ้าจะชวนผู้ชายกงเหล้า
야, 말
ไปกินโซเมกกันจ้า นี่ทุกคนเขามีโรงหนังด้วยนะจ๊ะชีก็ชวนดูหนังกุ๊กกุ๊กแต่ว่ามันเป็นภาคเกาหลีปะฉันก็เล่นเกมดีกว่านี่ค่ะเราก็มา live action กันดีกว่าเนาะเล่นไปก็ไม่ได้แหละรู้แต่ว่าที่เนี่ยเขาเดทกันอย่างนี้ไงอุ้ยอันนี้น่ารัก แลกเหรียญรอแล้วฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันอยากได้อะไรผู้ชายเกาหลีเขาดูแลดีนะ feel แบบว่าไม่ต้องบอกอะทำให้เลย Go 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 fighting fighting
어, 오, 될 것 같은 데?
ว้าวว้าวว้าว อุ้ยเก่งว่ะ อุ้ย ได้เลย
We got it.
อ่ะ
We got it first time.
โอ้ 감사합니다 น่ารักเอาซะเหงื่อเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ถ่ายสติกเกอร์ไปหนึ่ง เขินสุดๆมีสติกเกอร์แล้ว งงแล้วพี่ชาย 4 คนในห้องเดียว4
Oh my god.
คนเอาไงเอ่ย เธออากาศเป็นใจมากฝนตกทั้งวันละ
It's called Bangkok, right?
One more time.
One more time. Oh my god. One more time. กรุงเทพมหานครอโมรานาตานากุชินมาหินทาลายุทายามาฮาดิลโลกพมโนฮารัลลาชาทานิบุ ริโรมุดมราชานีเวนมหาสถานอามนพิมันอวตันสัทิสาคาตาติยาวิสานุกัมปราชิต
ว้าว
Right? No way.
I give you 10.
No way.
아,
Your time.
오케이, let's try. 오케이. กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทาลายทายาฮามาฮิลดิโลคมโนพารัตราชธานีปุริรมอุดมราชานีเวไมฮาสธานาโมมิพิมัน อาวาตันสถิตสคัตไตเตียมิสานุกัมเปราชิต
Yeah.
Good. ทุกคนเขาออกให้ตลอด ผู้ชายที่นี่ชอบออกให้มาก 감사합니다 감사합니다 สีสวยมาก มินซอก Do you enjoy today?
Yes, of course.
Yeah.
New best.
เอ๊ะ
최 고.
เขาบอกว่าครั้งหน้าเดี๋ยวไปเจอที่ไทยนะคะ
Next time, let's see in Thai. I promise.
Promise.
Promise. I promise you.
โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปไทยก็อาจจะมีแบบ EP 2 ในการเดทกับผู้ชายเกาหลีนะจ๊ะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็คอมเมนต์มา อาจจะมี EP 2 ให้ได้ดูแน่นอนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ทุกคนดูดิ ตะลุยเกาหลีมาทั้งวันคือเครื่องสำอางก็ยังติดมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุขภาพผิวยังไงล่ะ ดู เฮ้ย ยังได้อยู่นะ ยังไม่หยา แต่ว่าคือไปอ่ะ ออกไปทั้งวันจริงๆนะคะ มีแบบไปกินปูดองด้วย ซึ่งแบบอยู่อีกคลิปหนึ่ง เครื่องสำอางติดทนขึ้น แล้วก็หน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ รู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้น เพราะอะไรคะ นี่ ชิบะเหรอ ไม่ใช่ เพราะคอรีนาพลัสไงล่ะ คอลลาเจน 3 ชนิด plus วิตามินผักผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูง และยังมีคอลลาเจนจากปลาแซลมอนหิมะนอร์เวย์ สาหร่ายสีแดงที่มีแอสตาแซนทีน ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มขาวใสอมชมพู เล็บผมผิวแข็งแรง ครบจบในซอง สารสกัดเขามีเยอะมากถึง 29 ตัว คือเลิศที่สุดในตอนนี้และ แถมยังดูดซึมได้ดีถึง 90% ถ้าดื่มแล้วได้ทั้งผิวผมเล็บไปเลยเอางี้ใครที่อยากสั่งนะคะ ก็คือใครที่อยากสวย อยากชะลอวัยเสริมภูมิคุ้มกันนะ ทานทีเดียวได้ทั้งผมเล็บผิว บำรุงไปยันกระดูกนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ 1 กล่องนะคะ จากราคาปกติ 590 บาท ตอนนี้เขาลด 50% เหลือเพียงกล่องละ 295 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถสั่งได้ที่ไลน์นี้ @exclusiva ตรงนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวนุ่นจะขึ้นให้ด้านล่างเนาะ ส่วน Facebook เนี่ยเดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์ให้ข้างใต้ชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คลิกไปสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ นุ่นขอตัวไปนอนฝันหวานก่อนละ วันนี้มีโอปป้าเกาหลี take care ทั้งวันแล้ว ฝันดีสุดๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย